สวัสดีครับผม แล้วก็มา หาใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับผม ใส่แถวๆคลองนี่นะครับ ฝนตก สามสี่ วันแล้วครับ น่าจะมีปลาขึ้นมาบ้างครับ นี่ก็ประมาณหกโมงนะครับ จะมืดแล้วครับเดี๋ยว พาไปใส่ก่อน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่น้ำมันตื้นนะครับน้ำไม่ค่อย เผื่อว่าปลาจะขึ้นมาครับ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ฝนตกมาอีกก็นี่ครับดูบรรยากาศครับ น่าจะตกมาอีกครับคืนนี้ เราต้องมาดักรอไว้ก่อน จะมีปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวใส่ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ คืนนี้ เออพรุ่งนี้นะครับโอ้ปลา แต่ไม่รู้ปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกลางคืนนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็จะมากู้เบ็ดครับใส่ไว้เมื่อวานครับเมื่อคืนก็ฝนตกครับ แต่ตกไม่ไม่เยอะครับ แบบปรอยๆเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่า จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ เหมือนเงียบๆอยู่ครับ อยู่หลังแรกเลยครับ นิ่งๆอย่างนี้ เอ้า โดนครับ ตัวเล็กครับไม่ค่อยใหญ่ แต้มแรกครับผม ปลาก็เหมือนว่าจะมีนะครับ แต่ทำไมไม่กินเบ็ดวะ ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ ใส่เหยื่อเขียดก็ไม่ค่อยกิน เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใส่เหยื่อไส้เดือนครับ เงียบกริบ เหมือนไม่มีอะไรดูนะครับปลา ขึ้นมาเล่นน้ำเฉยๆครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม หลังข้างหน้ามันมีอาการนะครับ มันจะเป็นปลาไหลหรือเปล่าเนาะอย่างนี้ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ จมมิดเลยครับ เนี่ย จะอยู่หรือเปล่าเนาะ อู้ กลัวแต่งูครับ น่าจะเป็นปลาไหล ไม่อยู่แน่นอนครับ โอ้ยังอยู่ครับ นี่ปลาไหลเล็กนิดเดียวเองครับ เมื่อคืนก็โดนตัวนี้แล้วครับ โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหลปลาไหล สองแต้มแล้วครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ เราลุ้นกันต่อนะครับผม เงียบเลยครับ ว่าปลาเยอะนะครับแต่ไม่กิน ดูเหยื่อก็ยังอยู่ครับ เดี๋ยวตัวไหนถูกผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม อยู่ขันหลังนี้นะครับ ปลาอะไรโดน ปลาช่อนตัวเล็กนิดเดียวเอง ปลาช่อนตัวเล็กครับ ตัวนี้ก็กินอยู่แต่ไม่อยู่ หมดแล้วครับ ได้สามแต้มครับผมสามแต้มไม่ใหญ่นะครับ สามแต้มนะครับผมเช้านี้ ไม่มีตัวใหญ่นะครับ เบ็ด สามสิบหลังนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับผม แค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวคลิปหน้า จะถ่ายให้ดูใหม่ครับผม